สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมนายติ่งแม่โจ้หกสามนะครับ ก็มีหลายๆท่านนะครับที่ซื้อกล้วยไม้ไปจากผมแล้วนะครับ แล้วก็ บอกว่าพอเลี้ยงไปหลายๆปีแล้ว ทำไมมันไม่งามมันไม่สวยเหมือนอยู่ที่ร้านนะครับ ซึ่งปัจจัยสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่สำคัญที่อาจจะคาดไม่ถึงนะครับ ก็คือเรื่องของวัสดุปลูกนะครับ วัสดุปลูกของกล้วยไม้นะครับ ส่วนมากนะครับก็จะใช้เป็นเปลือกมะพร้าวนะครับ แต่เปลือกมะพร้าวจะมีสภาพเหมาะสมนะครับสำหรับ การปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ได้เพียงแค่สามปีนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเสื่อมสภาพไปนะครับ เมื่อเปลือกมะพร้าวนะครับ เสื่อมสภาพไปแล้วนะครับ รากก็จะเน่านะครับ พอรากเน่าแล้วนะครับ ต้นก็จะลีบจะเหลืองจะแห้งไปนะครับ ก็ ผมเคยทำงานอยู่ในสวนกล้วยไม้ที่เขาตัดดอกนะครับ เป็นแปลงใหญ่ๆนะครับเขาจะใช้เปลือกมะพร้าวเป็นกระบะมะพร้าวใหญ่ๆนะครับ เวลาปลูกนี่ พอหลังจากสามปีที่ปลูกไปแล้วนะครับ กล้วยไม้จะเริ่มโทรมลงไปเรื่อยๆนะครับ บางสวนก็ตัดสินใจขายโละ ออกไปนะครับ ยกกระบะมะพร้าวออกไปเลยนะครับ บางสวนก็ เลี้ยงยืดไปอีกหน่อยนึงนะครับ ประมาณสี่ปีนะครับ อย่างมากไม่ถึงไม่เกินห้าปีนะครับ ก็ก็จะขายออกไปหมดนะครับ เพราะมันจะให้ผลผลิตไม่งามแล้วนะครับ เนื่องด้วยวัสดุปลูกมันเสื่อมนะครับ ดังนั้นดังนั้นพวกเราที่ซื้อกล้วยไม้มาเลี้ยงกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้กว่าจะได้ดอกนี่ก็ ตั้งแต่ปลูกมานี่ก็ จะเป็นระยะเวลา หกเจ็ด เดือนนะครับ พอเราเลี้ยงไปแล้วนะครับ ถ้าเราเลี้ยงไปเรื่อยๆนี่เปลือกมะพร้าวพวกนี้ก็จะเสื่อมสภาพไปนะครับ ไม่เหมาะสำหรับเป็นวัสดุปลูกแล้วนะครับ เราควรจะ ทำการ เปลี่ยนนะครับ ด้วยการ ถอดออกดึงออกนะครับ แล้วก็หาเปลือกมะพร้าวใหม่มาหุ้มนะครับ เมื่อรากกล้วยไม้นะครับ ได้เดินไปเจอวัสดุปลูกใหม่นะครับ เขาก็จะ อยู่ได้แล้วก็สามารถเติบโตสวยงามได้ต่อไปนะครับ เป็นเกร็ดสาระเล็กน้อยนะครับสำหรับ ผู้รักกล้วยไม้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้กันนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ